สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้ดิฉันยืนอยู่ที่เอ่อโรงกีฬาและอาคารกีฬาณแห่งนี้นะคะสำคัญยังไงก็คือตอนนี้นะคะเอ่อหรือว่าเอ่ออีกไม่กี่ชั่วโมงนะคะจะมีนักมวยไทยขึ้นชกกับเอ่อคนฮอลแลนด์หรืออาจจะเป็นเชื้อเชื้อชาติอื่นนะคะดิฉันได้มาที่นี่เพื่อจะนำเอ่อภาพไปฝากท่านผู้ชม แล้วก็ได้มาเจอกับท่านผู้นี้นะคะก็คือ
ครับสวัสดีครับผมชื่อของลำปางนะครับ
ค่ะ แล้วมากับเอ่อทีมมวยไทย
ครับวันนี้มาพานักมวยไทยสี่คนมาชกแต่เป็นนักมวยที่ค่ายสองคน
จากค่ายอะไรคะ
จากค่ายพุ่มพันธุ์ม่วงวินดี้สปอร์ตครับ
ค่ะแล้วค่ายนี้อยู่ที่กรุงเทพหรืออยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่กรุงเทพครับอยู่ห่างจากสนามมวยลุมพินีประมาณหนึ่งกิโลครับ
ค่ะ
เขตสาทรนะครับ
ค่ะแล้วก็มาที่นี่เป็นครั้งแรกหรือเปล่าคะกับนักมวยไทย
ผมมาที่นี่สแลมชกเป็นครั้งที่เจ็ดผมมาครั้งที่สี่ครับแต่ถ้ามาฮอลแลนด์นั้นน่าจะมาประมาณแปดถึงเก้า
ค่ะ ค่ะการชกในครั้งนี้นะคะไม่ทราบว่ามีอะไรพิเศษหรือไม่พิเศษหรืออะไรอย่างไรพอจะบอกได้ไหมคะ
การชกครั้งนี้ถือว่าประเทศฮอลแลนด์ห่างหายจากการยกทีมระหว่างมวยไทยกับฮอลแลนด์เป็นเวลาสองปีนะครับ
ค่ะ
ครั้งนี้ก็คือสองปีด้วยเหตุที่ว่าห่างหายไปก็ปีนี้ปี สองพันสิบสอง ก็
ค่ะ
รายการยกทีมก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผม
ค่ะแล้วกติกาการชกวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
กติการายการนี้ก็จุดขายจุดเด่นของรายการนี้คือการชกในกติกาmuaythai ครบเครื่อง
ค่ะ
ครบเครื่องในที่นี้ก็หมายถึงมีการไหว้ครูมีการออกอาวุธมวยไทยจะไม่มีการจำกัดอาวุธก็คือมีการตีเข่าแล้วก็ฟันศอกที่สำคัญนะครับผม
ก็ใช้อวัยวะได้ทุกส่วน
ทุกคนชก ครับผมทุกคนนักมวยในในรายการนี้ที่ยกทีมก็คือจะชกกติกาmuaythai
ค่ะ
ครบเครื่อง
ค่ะแล้วก็นักมวยทุกท่านเอ่อคิดยังไงคะแหมทุกคนก็ต้องว่าจะชนะใช่ไหมคะ
ครับผมสำหรับรายที่ชกวันนี้สี่คน
ค่ะ
ไซโยกเข้ามาชกรายการนี้เป็นครั้งที่สามแล้วนะครับแล้วก็
ค่ะ
ชกเป็นครั้งที่ห้าที่ฮอลแลนด์ ไอ้คนคือโบวี่โบวี่ก็คือ
ค่ะ ก็มา
ชกเป็นครั้งที่สาม
บ้างแล้วค่ะ
ครับผม โดนไซก็ชกรายการอื่นแต่เพิ่ง มาชกที่ฮอลแลนด์คือเป็นครั้งที่สอง
ค่ะ
คนที่หน้าใหม่ของรายการก็คือพรเสน่ห์ที่เป็นนัก muaythai คนเดียวครับที่ว่า ภาษามวยที่เรียกว่าโกอินเตอร์คือออกมาต่อยนอกประเทศ
ที่ต่างประเทศ
ครับต่างประเทศเป็นครั้งแรก
ค่ะ ก็ขออวยพรให้นักมวยทุกท่านค่ะ
ครับผม
ชนะนะคะและจะอยู่เป็นกำลังใจค่ะ
ครับผม
ถึงแม้จะดึกแค่ไหนค่ะ
ครับผมครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ ครับ ครับ
ผมชื่อครูต้อย เป็นครูสอน muaythai อยู่เดนมาร์กนะฮะ ทุกครั้งที่นักมวยไทยมาทางยุโรปผมก็จะมา เป็นผู้ช่วย ด้านภาษาบ้าง และก็ด้าน การต่อสู้บนเวทีด้วย ผมผมเป็นธรรมการกรรมการของสภามวยโลก และก็ สภาของสภาโชว์ไทม์ของ ของโชว์ไทม์ที่นี่นะฮะ ไปทั่วทั่วทั่วยุโรปครับ ครับ
อยู่ที่ประเทศ
อยู่ที่ประเทศเดนมาร์กครับ อยู่กรุงโคเปนเฮเกนครับ
ค่ะ กี่ปีแล้วคะ
อยู่ทั้งหมดยี่สิบ ยี่สิบหกปีครับ
ก็นานเลยนะคะและไม่ทราบที่เดนมาร์กทางด้านเรื่องของหมัดหมัดมวยมวยเป็นยังไงบ้างคะ
นานครับ เอ่อคนไทยที่นอนไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่ครับ คือส่วนใหญ่จะ ไม่มีแขนงเพื่อแขนง muaythai มา รู้สึกจะมีผมอยู่คนเดียวครับ
ค่ะ
นะฮะทำความรู้สึกที่ว่าอยู่ยี่สิบกว่าปีก็มี ไม่มีคนช่วยอ่ะคือเขาไม่เห็น มันไม่เขาไม่เห็นตรงนั้นกัน
ค่ะ
แต่เขาอาจจะไม่รู้พื้นฐานมาด้วยนะก็เลยเพอมีผมคนเดียวก็เลยอยู่คนเดียว
ค่ะ แต่ว่าเอ่อจัด muaythai ไปชกที่เดนมาร์กไหมคะ
เคยจัดอยู่สี่ห้าครั้งครับระดับชิงแชมป์โลก
ค่ะ
ก็ตลาดไม่ไม่ใหญ่ ตลาดที่เดนมาร์กไม่ใหญ่ ตลาดเรื่อง muaythai ไม่ใหญ่ ก็เลย ต้องต้องหยุดลง เพราะว่าจัดไปก็ไม่ได้อะไรแล้วก็ขาดทุนด้วย
ค่ะ
แต่ตลาดเล็กนะตลาดคือหมายถึงตลาด muaythai นะไม่กว้างเหมือนทางยุโรปอื่นเขา
ค่ะ ค่ะ
จัดตลาดก็ไม่ได้ค่อยดี
และในการที่มาเนเธอร์แลนด์แล้วก็มากับทีมเอ่อ muaythai เอ่อนักมวยนะคะเอ่อมีความคิดเห็นเป็นยังไงหรือคาดหวังอย่างไรคะ
ก็หนึ่งได้ผมก็ผมภูมิใจแทนนะเขานะที่ว่าเขารู้จัก muaythai กันที่นี่ครับเขา คือเรามาก็พยายามรักษาคุณภาพให้ดีที่สุด นะผมจะให้เขาลงมวยไทยทุกคนที่มาวันนี้ต้องออกอาวุธ เอาด้านศิลปะให้มากที่สุดแต่ผมอยู่ในมุมของทุกคนนี่ผมจะเน้นเรื่องอาวุธ muaythai ออกให้ครบเครื่อง
ค่ะ
อ่าครับ
และท่านเองก็ชกมวยนะคะ
ผมเคยชกมวยมา
กี่ปีคะ
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ครั้งนะ
ค่ะ
ชกมาสักเกือบยี่สิบปีชกมวย
โอ้ นานเลยค่ะ
ก็จนบัดนั้นจนอายุขึ้นเวทีอายุเก้าขวบก็ถึงบัดนี้ก็ห้าสิบกว่าปีแล้ว
ค่ะ
เกี่ยวกับมวย
และชื่อ ชื่อตอนที่ชกมวยกับตอนนี้เหมือนกันไหมคะ
ไม่เหมือนครับตอนชกมวยผมชื่อชื่อบนเวทีว่าขวัญนิรันดร์สิงห์สวัสดีนะตอนนั้น
ค่ะ
แต่ตอนนี้ผมก็ชื่อเล่นผมชื่อต้อยครั้งแรกก็เทรนเนอร์ต้อยตอนหลังเขานักเรียนก็ยกให้เป็นครูต้อยประมาณนี้
ท่านมีค่ายไหมคะ
มีครับมีอยู่โคเปนเฮเกนนะ
อ๋อค่ะ
ครับมีครับมี
ชื่อค่ายอะไรคะ
ชื่อไฟวอนฮะไฟวอนชื่อไฟวอนอยู่ที่ในเมืองโคเปนเฮเกนนะครับ
อา โอ้ ดีมากเลยค่ะ ก็ดีใจนะคะที่ได้เจอท่านในวันนี้ แล้วก็ขออวยพรให้ทุกคนได้ประสบความสำเร็จนะคะ
อ่า
แล้วก็ขอเดินทางกลับเดนมาร์กด้วยความสวัสดิภาพนะคะ
ครับมีเช้าครับ ขอบคุณครับมีโอกาสเยี่ยมเยียนนะครับ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
Okay, first of all, ladies and gentlemen, I want to pronounce to the ring the Thai team and put your hands together for Pornsane Sitmonchai. When I also want to hear you for uh, Nonsai Sor Sanyakorn. When the third Thai fighter, ladies and gentlemen, I want to hear for Bovy Sor Udomsorn. And the fourth and final fighter from Thailand, ladies and gentlemen, Mister Saiyok Pumpanmuang. Well, this is a Thai delegation, ladies and gentlemen. Now I am going to introduce to you the Dutch delegation, and the first fighter is Mister Ilias El Hajoui. Okay, ladies and gentlemen, these, these are the eight fighters, the four fights that we had in the main event, the Netherlands versus Thailand. First of all, I want your respect for the national anthem of Thailand.
And then, ladies and gentlemen, your respect for the national anthem of the Netherlands. Well, after five minutes, ladies and gentlemen, the first fight that we have is Mister Pornsan Sitmonchai versus Ilias El Hajoui. And your applause, ladies and gentlemen, thank you. And the next fight that we have is Nonsai Sor Sanyakorn versus Miles Simpson. And then we have Mister Bovy Sor Udomsorn versus Faldir Chahbari. And last but not least, Saiyok Pumpanmuang versus Mohamed Khamal. And now, ladies and gentlemen, you can go out of the ring. In about five minutes, we start with the first fight with the official pronouncement.